สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ POLYTRON นะครับ 21 นิ้วนะครับ อาการไฟไม่เข้านะครับ ลูกค้าบอกว่าไฟไม่เข้านะครับ เดี๋ยวลองมาลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ไฟไม่เข้านะครับ ไฟไม่เข้าแล้วก็ไฟสถานะก็ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองมาแกะดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ มันน่าจะใช้คล้ายๆกับแผงจีนนะครับ ของจีน อ๋อ มันเป็นวงจรของมันอยู่นะครับ แต่มันคล้ายๆกับของจีนนะครับ แต่มันไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าเป็นภาคจ่ายไฟ MOSFET นะครับ ภาคจ่ายไฟมันใช้ MOSFET นะครับ อุ้ย กำแท้ ไฟน่าจะค้างนะครับ <coughs> ไม่ค้าง ไม่ค้างแล้วทำไมเป็น นี่แล้วก็มาลอยนะครับ ลอยขา C ฮอออกก่อนนะครับ หรือว่าถอดฮอออกก่อนเลยก็ได้นะครับ ถอดเซนเตอร์ฮอเอาออกก่อนนะครับ เราน่าจะต้องซ่อมภาคจ่ายไฟหรือไม่นะครับ เรามาดูกันนะ ผมว่าน่าจะผ่านงานซ่อมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาวัด ดูทรานซิสเตอร์ฮอก่อนว่าช็อตไหมนะครับ ทรานซิสเตอร์ฮอไม่ช็อตนะครับ ทรานซิสเตอร์ฮอมี ตัวนี้ทรานซิสเตอร์ฮอไม่มี damp เหรอ ทรานซิสเตอร์ฮอของมันไม่มี damp นะครับ หรือว่าเขาเปลี่ยนมาแล้วผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวหลอดคอมดูก่อนนะครับ เราลองว่าไฟจะมาไหมครับ จะทำการเสียบปลั๊กนะครับ ทำไมไม่มีไฟเข้าสักนิดเลย เราต้องปลอดภัยนะครับเราคลายประจุก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายกับเรานะครับ ผมขอวัดทางเข้าก่อนนะครับ มันเหมือนไฟไม่มาเลยนะครับ ไฟมาไม่ถึง ภาคจ่ายไฟหรือเปล่านะครับ เป็นที่สายหรือเปล่า โอ้ บ้าไปแล้วสวิตช์ยังไม่เปิด <coughs> เราเสียบปลั๊กดูกันนะครับ ว่าไฟจะมาไหม ไฟไม่ออกเลยครับไฟไม่ออกเลย ลักษณะไฟนี้ไฟไม่ออกนะครับ ไฟค้างในภาคจ่ายไฟไหมนะครับ ไฟมาอยู่นะครับ ไฟ300มานะครับ แต่ไฟไม่ออกนะครับ น่าจะเป็นเสียที่ภาคจ่ายไฟแหละนะครับ เทคนิคของผมก็คือวัดหา R นะครับหา R หรือไดโอดที่สามารถวัดง่ายๆก่อนนะครับ สามารถวัดง่ายๆ เราก็วัดนะครับ ในวงจรของภาคจ่ายไฟของยี่ห้อนี้นะครับ ผมเห็นมีทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์อยู่นะครับ ทรานซิสเตอร์อาจจะขาดก็เป็นไปได้นะครับถ้ามีทรานซิสเตอร์ก็ เวลาเราซ่อมภาคจ่ายไฟเราก็ต้องข้ามไปฝั่งที่ควบคุม opto ด้วยนะครับ opto ของภาคจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้นะครับวงจรแถวๆนี้นะครับ
เป็นวงจรควบคุม
ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้วงจรมีวงจรก็ดีนะครับ ก็ถือว่าซ่อมง่ายนะครับ ซ่อมตามวงจรนะครับ อีกกรณีภาคจ่ายไฟนะครับภาคจ่ายไฟถ้าเกิดว่าภาคจ่ายไฟไม่เสียแต่อุปกรณ์หน้าภาคจ่ายไฟเสียนะครับอย่างเช่นไดโอดนะครับหรือว่า R ขาดนะครับ ก็ ไฟก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับไฟก็ไม่ออกเหมือนกันบางยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อ จะมีไดโอดนะครับไดโอดอย่างเช่น ซีเนอร์ไดโอด คร่อมอยู่ตรงนี้นะครับซีเนอร์ไดโอด130 โวลต์อย่างนี้นะครับ คร่อมอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ ก็อาจจะมีปัญหา เวลาเราวัดดูนะครับดูโอห์มนะครับกับไดโอดนะครับ ถ้าเราสงสัยตัวไหนก็ถอดมาวัดนะครับถอดมาเช็คนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับกับตัวนั้น เราวัดคร่าวๆก่อนในวง เดี๋ยวเราวัดไฟหน้าภาคจ่ายไฟนะครับว่า ไฟจะออกไหมนะครับออกมานิดนึงไหมนะครับ <coughs> ถ้าออกมานิดนึงก็เป็นไปได้ว่าอาจจะ หน้าภาคจ่ายไฟอาจจะมีปัญหานะครับ
ที่ขาทีฮอเลยก็ได้นะครับ
ส่วนมากลักษณะที่ไฟไม่ออกเลยอย่างนี้นะครับ ก็เป็นที่ MOSFET ก็เสื่อมสภาพก็เป็นได้นะครับ เพราะว่า MOSFET เสื่อมสภาพตามกาลเวลาด้วยนะครับ MOSFET นะครับ เวลาเราใช้นานๆอาจจะแห้งอาจจะเสียภายในตัวมันเองก็เป็นได้นะครับ MOSFET นะครับ เราก็ควรจะเปลี่ยน MOSFET ดู แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ R นะครับ R ขาดนะครับ ไฟไม่ออกเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันกับ ว่าผมซ่อมเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าตัวไหนมันเสียนะครับ ที่จุดเลยนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้านะครับ